สบายดีพี่น้องอยู่กับผมนะครับ BluesCat Channel โซดาเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีรูปแบบการกด skill ที่ง่าย มีลูกเล่น combo ที่หลากหลาย ตั้งแต่ง่ายมากๆแบบถอดสมองเล่น ไปจนถึง combo ที่มีลีลาโลดโผนสนุกสนาน Protection ดี รับมือได้หลากหลายสถานการณ์ แต่ก็แอบซับซ้อนและมีความลับซ่อนอยู่ในการเชื่อมต่อ skill คลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเทคนิครูปแบบการ Cancel Animation สกิลในกลุ่มที่กด Shift จะมีอะไรบ้างไปดูกัน สายฝนฤดูหนาว สายฟ้าใบไม้ร่วง เกล็ดน้ำค้างใบไม้ผลิ แท้กึก สายลมฤดูร้อน การ Cancel Animation นั้นง่ายมาก เพียงแค่กดใช้งาน skill แล้วกดปุ่มทิศทางที่ต้องการ หรือจะกด skill รูปแบบ Dash ทิศทางก็ได้ รูปแบบนี้จะเป็นการกดแล้ว Cancel Animation ทันที เพื่อย้ายตำแหน่งตัวละครไปยังตำแหน่งที่ต้องการแล้วจึงสร้าง damage skill ที่ หนึ่ง สายฝนฤดูหนาว กด skill แล้วเคลื่อนที่ไปด้านหลัง กด skill แล้วเคลื่อนที่ไปด้านหน้าจะ warp เข้าหลังศัตรู กด skill แล้วเคลื่อนที่ไปทางซ้าย กด skill แล้วเคลื่อนที่ไปทางขวา skill ที่ สอง สายฟ้าใบไม้ร่วง กด skill แล้วเคลื่อนที่ไปด้านหลัง กด skill แล้วเคลื่อนที่ไปด้านหน้าจะ warp เข้าหลังศัตรู กด skill แล้วเคลื่อนที่ไปทางซ้าย กด skill แล้วเคลื่อนที่ไปทางขวา skill ที่ สาม เกล็ดน้ำค้างใบไม้ผลิ กด skill แล้วเคลื่อนที่ไปด้านหลัง กด skill แล้วเคลื่อนที่ไปด้านหน้าจะ warp เข้าหลังศัตรู กด skill แล้วเคลื่อนที่ไปทางซ้าย กด skill แล้วเคลื่อนที่ไปทางขวา skill ที่ สี่ แทกึก กด skill แล้วเคลื่อนที่ไปด้านหลัง กด skill แล้วเคลื่อนที่ไปด้านหน้าจะ warp เข้าหลังศัตรู กด skill แล้วเคลื่อนที่ไปทางซ้าย กด skill แล้วเคลื่อนที่ไปทางขวา ต่อมา skill ที่ ห้า สายลมฤดูร้อน skill นี้มีความพิเศษตรงที่เมื่อใช้งานต่อจาก skill อื่นแอนิเมชัน skill สายลมฤดูร้อน damage จะออกไวขึ้น และอีกหนึ่งวิธีให้แอนิเมชัน skill damage ออกไวขึ้นก็คือ การ dash ไปในทิศทางที่ต้องการแล้วค่อยกด skill dash ไปด้านหลังแล้วกด skill dash ไปด้านหน้าแล้วกด skill dash ไปด้านซ้ายแล้วกด skill dash ไปด้านขวาแล้วกด skill ฝึกให้ชำนาญกดให้เข้ามือ สามารถใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง protection การทำ damage จากหลังมอน การหลบหลีกเป็นต้น ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจให้กันด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า แล้วเจอกันครับ บาย